สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง plearngaming พบกับชายสยามนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้ง Minecraft Feed the Beast หรือ FTB นั่นเองนะครับ มันก็คือ Minecraft ที่บวก mod ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ โดยที่จะมีทีมงานของ FTB เนี่ยแหละ เป็นคนจัดสรร mod ต่างๆให้กับเรา แล้วก็ตั้งค่าต่างๆให้กับเราเลย โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ วิธีการลงนะครับ เราก็เข้ามาที่ Google เลย แล้วเราก็พิมพ์คำว่า Feed the Beast หรือแม้แต่จะ search ตัวย่อก็ได้นะครับ FTB ไปเลยนี่อย่างนี้ มันก็จะโผล่มาที่ตัวแรกเลยนะครับ ก็กดเข้าไปที่เว็บ Feed the Beast เสร็จแล้วกดที่ Download Now Download Now เสร็จปุ๊บ ก็จะมี สาม ปุ่มให้เลือก โอเค ทีนี้ถ้าเป็นคอม Windows ทั่วไปเราก็โหลด อี เอ็กซ์ อี มาเลย คลิกไปทีเดียวแล้วก็รอมันโหลดให้เสร็จ มันจะไม่ใหญ่มากนั่นแหละ หก เมกเนี่ยแหละ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เปิดตัวนี้ขึ้นมาเลย ซึ่งตรงนี้ผมมีอยู่แล้ว อันนี้เป็นโฟลเดอร์ของ Minecraft FTB ที่ผมใช้อยู่ ซึ่งตอนแรกถ้าเกิดคุณผู้ชมโหลดมานะ ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แล้วเดี๋ยวตัวอื่นมันตามมาเอง เดี๋ยวมันดาวน์โหลดมาให้เองนะ โอเค เราก็เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาเลย ตรงนี้หลุดจอไปนิดนึงนะครับ ก็รอมันโหลดให้เสร็จ โอเค มันจะขึ้นมาหน้านี้แล้ว ก่อนจะทำอะไรให้มาดูที่ option ก่อนเลย สิ่งแรกที่อยากให้ทำก็คือปรับโฟลเดอร์ก่อน ว่าจะให้มันติดตั้งที่ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่มันจะติดตั้งในโฟลเดอร์แรกที่เราเปิดโปรแกรมตัวนั้นขึ้นมาก็คือไอ้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันลงที่ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้ก็คือ นี่นะครับ เราก็มาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ให้มัน แต่นี่ผมเซตไว้แล้วก็โอเค ผมทำตามนี้ เสร็จแล้วมาดูที่ RAM RAM ก็คือหน่วยความจำที่จะแบ่งไว้ให้กับโปรแกรมตัวนี้ ในกรณีที่เราอาจจะเปิดโปรแกรมหลาย ๆ อย่างรวมกัน มันจะได้ใช้ไม่เกินตัวนี้นะครับ เราก็เซตไว้ที่ หนึ่ง ก็พอแล้วหนึ่งจิกก็ไหวแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้ ปุ่ม Show Console ไว้ทำอะไร ไว้ทำไอเนี่ย ข้อความต่างๆ เวลามันเปิดโปรแกรมขึ้นมา เวลามีปัญหาอะไรมันจะแจ้งข้อมูลตรงนี้ หรือถ้าใครไม่ได้ดูอยู่แล้วก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ เอาออกก็ได้ มันจะไม่มีตัวนี้ขึ้นมา โอเค ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ปุ่ม Advanced Option นะครับ ตรงนี้จะไว้ปรับขนาดของโปรแกรมเกมที่เปิดขึ้นมา ก็ผมจะเปิดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ คนอื่นจะปรับยังไงก็ได้แล้วแต่นะ ต่อมามาดูที่ FTB Mod Pack ครับ FTB Mod Packs นะ ก็จะเป็นตัวที่รวม Mod Pack ต่างๆ หรือก็คือทีมงานแต่ละคนก็อาจจะมีความชอบไม่เหมือนกัน ดังนั้นเขาก็จะจัดสรร mod ให้กับเราไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็น FTB Unleashed ก็จะมี mod ต่างๆ ตามนี้ นี่เราก็มาดูได้ว่ารายชื่อ mod ที่เขาลงให้เนี่ยมีอะไรบ้าง หรือถ้าเกิดเราไม่อยากเอาตัวนี้เราอยากเอาตัวอื่น เราก็อย่างเช่น อ่า อย่างเช่นอะไรดี FTB Ultimate เงี้ย เราก็มาดูนะครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด อันนี้ก็คือเราจะเปิดในโปรแกรม Minecraft หนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มี Minecraft เวอร์ชันนี้ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวโปรแกรมตัวนี้จะโหลดมาให้หมดเลยนะ ก็มาตรงนี้ก็จะมีบอกว่ามี mod อะไรบ้าง ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันที่ผมเล่นกับคุณขวัญ เค เอ็น Crazy ก็จะเป็น Minecraft FTB Unleashed หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด สำหรับ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง ตรงนี้นะ บางคนถาม อ้าว ตรงนี้ก็ mod packs ตรงนี้ก็เป็น packs เหมือนกัน มันต่างกันยังไง ถ้าเป็น third party packs ก็คือจะเป็นทางบ้านทางคุณผู้ชมส่งเข้าไป รวม mod เหมือนกัน แล้วก็ส่งเข้าไปให้ทีมงานเขาคัดสรรขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นแบบของคุณผู้ชมเขาอยากจะทำบ้างอ่ะ อยากจะจัด mod ที่เป็นของตัวเองบ้าง เขาก็จะมารวมในนี้ให้นะครับ แต่อันนี้ผมเอาของ FTB ของทีมงานเขาเลย ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ FTB Unleashed นะครับ Map Texture ก็จะเป็น skin หรือ Resource Pack นั่นเองสำหรับในเกมนะครับ อย่างเช่นเครื่องมือต่างๆ ดินต้นไม้อะไรพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเครื่องยนต์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ มันก็จะมีลายให้เหมือนกันสำหรับ FTB โดยเฉพาะเลย เราก็อาจจะเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็ เฮ้ย เออ มันมีสำหรับเหมาะสำหรับ mod ตัวไหนบ้าง เราก็ดูตามนี้ไปเลย แล้วเราก็สามารถกด install ตรงนี้ได้เลยนะ โอเค มาดูวิธีการเข้าเกมนะครับ ก็คือเลือก mod ที่เราต้องการ โอเค ผมเลือก FTB Unleashed นะครับ ต่อมาก็ตรงนี้ตอนแรกมันจะยังไม่มี มันจะเป็นอย่างนี้ก่อน select profile อย่างนี้ก่อน แล้วก็ create ขึ้นมา แล้วก็ใส่ ไอ ดี นะครับ ตรงนี้ใช้ ไอ ดี แท้ ไอ ดี ที่ใช้กับ minecraft dot net ได้เลย ซึ่งตรงนี้ผมใช้อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ password ลงไปนะครับ profile name ก็ตั้งเหมือน username ก็ได้ โอเค ต่อมาก็กด launch เข้าเกมเลย แล้วเราก็รอมันแป๊บหนึ่ง เหมือนหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการแบบเตรียมตัวเตรียมการอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยมีเกมตัวนี้ มันก็จะขึ้นหน้าต่างมาว่ากำลังโหลดเกมตัวนี้อยู่ ก็รอมันโหลดให้เสร็จ พอโหลดเสร็จปุ๊บ เราถึงจะกด launch อีกรอบหนึ่งเพื่อเข้าเกมนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็น่าอ่าโอเคมาแล้ว ถ้าใครยังไม่มีเกมก็รอมันแป๊บหนึ่งนะ คือโปรแกรม FTB ตัวนี้จะโหลดเกมโหลด mod ให้ครบเลย ถ้าใครไม่มีก็รอมันโหลดให้เสร็จ ถ้าใครมีแล้วมันก็จะขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ ตรงนี้มันอาจจะขนาดบิดเบี้ยวนิดหน่อยก็ช่างมันก่อน รอให้มันโหลดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปรับนะ ก็จะนานนิดนึงเพราะว่าเป็น mod นะครับ เราต้องโหลด mod ทั้งหมดร้อยกว่าตัวที่มันจัดมาให้อ่ะอ่าโอเคมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมย่อจอให้มันพอดีกันหน่อยดีกว่า โอเคจะสังเกตได้ว่าผมเล่น FTB Unleashed หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด แล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าเออเป็น Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสอง ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็น World ปกติ Single Player Multiplayer แล้วก็มี mod ให้ดูว่าเราลงอะไรบ้างนะครับ Option ปรับได้ต่างๆได้เหมือนเดิมเลย เราก็ อ่ะ ลองให้ดู Single Player New World ก็ได้อ่ะโอเค Create ไปเลย และเพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถเข้าเล่น Minecraft Feed the Beast ได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นของ mod เราเห็นไหม ไม่มีใน Minecraft ปกตินะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีใน Minecraft ปกติเห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ผมลืมเปิด Creative นะครับ จะได้รู้ว่ามันต่างกันนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยรังผึ้งเงี้ย Minecraft ปกติไม่มีแน่นอน โอเค นี่ก็จะเข้ามาถึงตัวเกมอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะครับ ลืมบอกไปครับ บางคนคิดว่าถ้าลงตัวเกมตัวนี้จะต้องลบเกมเก่าไหม ไม่ต้องนะครับ เพราะว่า FTB กับ Minecraft ปกตินี้มันแยกกันนะครับ แม้ว่า Minecraft ปกติเราจะลง mod เอง แต่ว่าถ้าเกิดมาเปิดใน FTB เนี่ย มันจะโหลดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแยกนะครับ เราจะสามารถเล่นได้เลย ไม่ต้องไปกังวลว่าจะต้องลบตัวเก่าออกนะ และเท่านี้เราก็สามารถเล่นได้แล้วนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปิดไว้เล่นกับเพื่อน เราไม่จำเป็นต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง เพียงแค่เรามี Hamachi เราก็สามารถใช้เล่นได้แล้วนะ ก็ Hamachi ก็โหลดได้เหมือน Minecraft ปกติทั่วไป เสร็จแล้วเราก็มากดแค่อย่างนี้ครับ กด E S C ขึ้นมา Escape ขึ้นมานะ แล้วก็เลือกที่ Open to LAN นะครับ อันนี้คือ World ปกติที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ใช่ไหม แค่กด E S C ขึ้นมาแล้วกด Open to LAN นะครับ เราก็เลือกโหมด เอาโหมดอะไร โหมด Survival ก็ปกติ ก็เป็น Survival Allow Cheats คือใช้คำสั่งได้ไหม พวก Game Mode อะไรพวกนี้ใช้ได้ไหม ถ้าถ้าจะใช้ก็ on ไว้ ถ้าไม่ใช้ก็ off ไปนะครับ แล้วก็ Start LAN World ไปเลย เสร็จแล้วมันจะขึ้นข้อความมาตัวหนึ่ง เนี่ย host on อะไรก็จะเป็น ไอ พี ของเรา ซึ่งตรงนี้จะขึ้น ไอ พี ของวง LAN ในระบบของเราเท่านั้น ถ้าเกิดเราใช้ Hamachi มันจะเป็น ห้า จุดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสมมติเป็น ห้าจุดหนึ่งสองสามจุดหนึ่งสองสี่จุดหนึ่งสองห้า นะ อันนี้สมมตินะ เสร็จแล้วมันจะต่อด้วยพอร์ตข้างหลังเนี่ย ห้า ตัว เราต้องต่อให้เขาด้วยก็จะเป็น colon นะครับ จุด สอง อัน นี่ตรงนี้เราก็ใส่ หก สาม หก สอง หนึ่ง ก็คือใส่ตามเนี้ย ใส่ตามที่เขาให้มาแล้วเราก็ Copy อันนี้ไปให้เพื่อนได้เลยนะครับ โอเค อันนี้นะ Copy ให้เพื่อน เท่านี้ก็สามารถให้เพื่อนเข้ามาจอยเล่นกับเราได้แล้วนะครับ อ่า นี่อย่างนี้ มีรายการ mod มากมายนะครับ ให้เราได้เลือก โอเค วิธีการเข้าของเพื่อน เอ้ย เราอย่าออกนะ ถ้าเราออกปุ๊บเพื่อนไม่สามารถเข้าได้เลย เพราะว่ามันจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ในตัวเกมของเรานะครับ ก็คนที่กด Open to LAN ก็จะต้องออกเกมหลังสุดนั่นเองนะ โอเค สำหรับเพื่อนเข้ายังไง เพื่อนก็กดที่ Multiplayer ตรงนี้นะครับ แล้ว Add Server ปกติ ตรงนี้ตั้งอะไรก็ได้ Server Address ใส่ตรงนี้ไป แบบเมื่อกี้ที่เขาให้มานะ เราก็ใส่ตรงนี้ไป แล้วก็กด Done เรียบร้อย เราก็จะเข้าได้แล้ว แต่สังเกตได้ว่าอันนี้ผมไม่สามารถเข้าได้ เพราะว่าผมออกมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็เลยเข้าไม่ได้ แต่ตัวเลขด้านหลัง ห้า ตัวนี้จะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่เปิด Open to LAN ดังนั้นเวลาเพื่อนเปิดอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องขอ ไอ พี มาอีกครั้งหนึ่งนะ และอย่าลืมว่าต้องใส่ ไอ พี ที่เป็นของ Hamachi ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็หวังจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย หวังว่าจะสนุกกับเกม Minecraft FTB นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ